สวัสดีครับพบกับ O jO ชาแนลครับผมวันนี้ผมมาทำเมนูบ้านๆที่หาทานค่อนข้างยากนะทุกคนเรียกได้ว่า เมนูนี้รับรองถูกใจแน่นอนทุกคนถูกอกถูกใจหลายๆคนที่สำคัญหายากมากเลยนะนั่นคือเมนู น้ำพริกปลาทูแมงดานะครับแมงดา นานะทุกคนเรียกว่ากว่าจะได้ตัวที่หอมนะค่อนข้างไปใช้เวลาพอสมควรนะครับเพราะว่าเราเลือกไม่เป็นนะเราก็สุ่มเอานะครับว่าจะได้ตัวที่หอมหรือไม่หอมทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราไปรับชมวัตถุดิบกันเลยดีกว่าครับผม ครับผมมาชมส่วนประกอบของน้ำพริก ปลาทูแมงดากันเลยนะครับผมประกอบด้วยนี่ครับผม พริกขี้หนูสวนพริกชี้ฟ้า หอมแดงกระเทียม นี่ครับผมแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาทูนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนี่อีกอย่างครับที่หาทานยากมากเลยนะทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะครับ นี่คือแมงดานานะทุกคน แมงดานาหอมหอมนะทุกคนนี่นะครับผมดูนี่ตัว นี้เลือกตัวผู้นะที่ผมดูมาว่าตัวนี้ตัวเล็กแล้วก็หอมที่สุดแล้วนะครับผมเนี่ยหอมมากเลยทุกคน แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นผักเครื่องเคียงของเรานะครับผม ยิ่งทานคู่กับไข่ต้มก็ยิ่งอร่อยมากยิ่งขึ้นนะทุกคนเดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับผม นี่นะครับผมทำการ คั่วให้เขา สุกหอมนะครับผม แล้วเราจะไปตำน้ำพริกกันนะครับผม คั่วพร้อมกันไปเลยครับผม เดี๋ยวเราค่อยเด็ดปีกแล้วเด็ดขาออกทีหลังนะครับผมแมงดานะ เราคั่วเขากับ พริกกระเทียมหอมแดงให้หอมก่อนนะครับ นี่ครับเราก็ใส่ชาม เตรียมตัวที่จะมาตำน้ำพริก ปลาทูแมงดากันเลยนะครับผม โขลกพริกกระเทียมให้ แหลกเลยครับแหลกพอประมาณนะทุกคน ทีนี้เราก็จะ เอาแมงดาใส่ลงไปนะครับผมอันดับแรกก็ต้องแกะปีกเขาทิ้งก่อนนะทุกคน โอ้กลิ่นหอมมากเลยครับทุกคน สุดยอดวันนี้เป็นกับข้าวมื้อที่วิเศษและอร่อยแน่นอนทุกคนแค่กินแมงดาธรรมชาตินี่ก็ หอมสุดยอดเลยนะทุกคนเนี่ย หอมฉุยเลยครับผมนานๆได้เจอแมงดา แท้ๆสักทีนะครับผม เราก็จะเด็ดหัวนะทุกคน เด็ดหัวเด็ดขาทิ้งนะ เราก็จะ ใส่ไปเลยครับผม ตำลงไปผสมเลยครับผม ตำแมงดาให้ผสมกับ ตัวเครื่องปรุงเครื่องเทศของเรานะพริกกระเทียมหอมแดง ที่เรา คั่วไฟอ่อนๆจนหอมได้ที่นะครับเพราะว่าเราไม่มีเตาย่างนะเราก็จะใช้กระทะคั่วให้เหลือง น่ารับทานแทนนะครับคนจากนั้นก็ทำการใส่เนื้อปลา ทูลงไปเลยครับผม ใจเย็นนิดนึงนะครับผมต้องระวังก้างนะทำทานเองก็ต้องระมัดระวังต้อง พิถีพิถันเรื่อง ก้างนิดนึงนะครับผมเพราะว่ายิ่งบ้านไหนมีคนเฒ่าคนแก่เล็ก มีเด็กนะครับอาจจะติดคอได้นะก้างปลาทู ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับผม เราก็ค่อยๆ บรรจงแกะเนื้อปลาทูลงไปนะครับคน จากนั้นก็ทำการ ตำโขลกให้เข้ากันเลยครับผม ตำให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะทุกคน หอมกลิ่นแมงดามากเลยครับทุกคน จากนั้นทำการปรุงเลยครับด้วยการ บีบมะนาวครับผม บีบมะนาวลงไปประมาณ ลูกครึ่งนะครับผมเพิ่มความแซ่บนะ น้ำพริกเราก็จะมีรสชาติ เผ็ดเปรี้ยวกลมกล่อมนะครับ ถึงจะถึงใจนะรสชาติไทยๆนะครับผมมะนาวก็มะนาวสวนผมเองนะทุกคน เอามาจาก จังหวัดเลยเลยนะครับนี่ มะนาวบ้านปลอดสารพิษครับผม จากนั้นก็เพิ่มความนัวด้วยผงชูรสนี่ครับผม ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับผมนี่ น้ำปลาครับ นี่นะครับผม ประมาณช้อนครึ่งนะครับผม ถ้าเกิดไม่เค็มค่อยเพิ่มปริมาณได้นะครับแต่ถ้าใส่เค็มเลยทีเดียวนะมันจะทำให้น้ำพริกของเราเค็มไม่น่ารับประทานนะครับผม นี่ขนาดว่าผมเลือกก้างออกนะครับก็จะมีก้างหลงเหลืออยู่นะครับก็พยายามเก็บออกให้หมดเนาะจะได้ไม่ติดคอเวลารับประทานนะครับผม จะได้ไม่เสียอรรถรสในการทานข้าวนะ ถ้าติดก้างคาคอนะครับผม ทำเองรับประทานเองก็จะต้องพิถีพิถันหน่อยนะครับผม นี่ครับ แค่นี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับโอ้ยังไม่เสร็จนะครับผมเราจะเติมน้ำอุ่นลงไปนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำพริกเรา แห้งจนไม่น่ารับประทานนะครับผม นี่นะทุกคน ก็ทำให้น้ำพริกเรา มีความชุ่มชื่น มีน้ำมีเนื้อชวนน่ารับประทานมากขึ้นนะครับผม นี่น้ำพริกของเรา น้ำพริกปลาทูแมงดานานะครับผมนี่ ทำง่ายๆกับ O jO ชาแนลนะครับผมแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟความอร่อยคู่กับผัก เคียงคู่ผักและไข่ต้มแล้วนะครับผมพร้อมเสิร์ฟรับประทานครับแค่นี้นะทุกคน ง่ายๆนะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่เลยหน้าตา ดูให้ชัดๆนะครับผมนี่ น้ำพริกปลาทูแมงดาของเรานะครับแมงดานานะทุกคนเรียกว่าทานคู่กับผักเครื่องเคียง ไม่ว่าจะเป็นแตงกวาถั่วพู กระเจี๊ยบหรือ มะระนะครับมะระขี้นกทานเคียงคู่กับไข่ต้มนะครับบอกเลยว่าเมนูนี้เด็ดอร่อยสุดๆแน่นอนครับผมทำง่ายๆกับ O jO ชาแนลนะครับผมเมนูนี้เมนูบ้านๆแต่ได้ความอร่อยรับรอง ต้องมี2จานขึ้นไปแน่นอนครับเจริญอาหารแน่นอนทุกคน ลองทำทานดูนะครับผม เมนูง่ายๆกับ O jO ชาแนลครับผม น่าทานมากเลยทุกคนเห็นแค่นี้น้ำลายก็ไหลครับผมเดี๋ยวเราเตรียมตัวรับประทานกันดีกว่าทุกคนลองทานดูว่าอร่อยไหม ครับผม แต่รับรองอร่อยแน่ครับเห็นแค่นี้น้ำลายไหลแล้วขออนุญาตไปทานก่อนนะครับผม ครับผมจบไปแล้วนะครับกับเมนู น้ำพริกปลาทูแมงดาของเรานะครับแมงดานานะรับรอง ถูกอกถูกใจหลายๆคนแน่นอนครับผม ซึ่งหลายคนอาจจะเป็นเมนูที่ชื่นชอบอีกหนึ่งเมนูนะครับผมวันนี้ที่ O jO ชาแนลนำมาให้คนรับชมนะซึ่งหาทานค่อนข้างยากนะครับแมงดาแล้วที่สำคัญเราก็ กว่าจะได้วัตถุดิบนี้มาก็ค่อนข้างใช้เวลาหลายวันเหมือนกันนะครับ ซึ่งวันนี้ ผมมาทำน้ำพริกปลาทูแมงดาให้ทุกคนรับชมแล้วนะครับผมที่สำคัญครับอย่าลืมนะครับผมมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้O jO ชาแนลกันเช่นเคยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะแล้ววันต่อไปคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนโปรดติดตามชมนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย